พี่เอาพูดถึงงานวันนี้หน่อย
ครับ
วันนี้เรามา
พูดเลยครับ
ก็วันนี้นะครับเราก็มีโอกาสได้มาร่วมนะครับผมในงานJAPAN Expo นะครับปี 2025 นะครับครบรอบ
Japan Expo ครับผม
10 ปีนะครับผม
ครับ ซึ่งยิ่งใหญ่มากๆฮะก็เรามีคาเมะในประเทศไทยแล้วนะครับ ก็ดีใจกับทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับคาเมะด้วย
ครับ
แล้วก็
ใช่
ดีใจกับแฟนๆที่ได้เข้ามาติดตามแบบศิลปินของทางจากทางญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ทางไทยด้วยก็ดีใจที่ได้มาครับได้ที่มาร่วมงานครับผม
ครับ ครับผม
อ่ะแล้ววันนี้มีโชว์มาฝากแฟนๆด้วยเป็นยังไงโชว์
ก็จริงๆเราขึ้นเวที เขาเรียกว่าไง3รอบนะครับรอบแรกก็คือขึ้นไปงานเปิดตัวแล้วก็รอบที่2เราก็มาเดินแบบ
ครับ เดินแบบฮะ แล้วก็มาร้องเพลงฮะร้องเพลงแล้วก็แบบ
รอบที่3 เรามาทำอะไรครับ แล้วก็แจกของรางวัลเนาะ
ใช่คุยกับแฟนคลับครับผมแล้วก็มาสัมภาษณ์ตรงนี้แหละครับ
มาสัมภาษณ์ตรงนี้เหรอ
อ่ะแล้วมีชุด ที่เดินแฟนโชว์มาเป็นชุดแบบเกี่ยวกับอะไรเรา
ครับ
มันเป็นชุดของทางคุณของมูเก้นเอ็กกับสรพลเนาะก็
เลือกเอง
ครับ
เป็นของแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นการ adapt ระหว่าง วัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่น ก็คือแบบเป็นชุดกิโมโน
อ่า
แล้วมาตัดเป็นแบบแนวไทยๆแล้วก็อาจจะมีแบบมีร่มที่เป็นของแบบทางชาวของเชียงใหม่อะไรเงี้ยซึ่งเป็นการ
ครับ
mix and match ระหว่างญี่ปุ่นกับประเทศไทยอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นดีไซน์ที่แบบ
ไทย
สนุกดีครับผม
แล้วก็มีการ paint tattoo ด้วยก็สนุกดีฮะ
ใช่นี่ มี tattoo ด้วยเห็นปะ เป็นยากุซ่าพวกกูไงนะ
เออ ก็คืออยู่ทั้งตัว
<laughs>
ไม่เห็นเลย
ของฟุกคือมีตั้งแต่หน้าอกแล้วก็แขนสองข้างฮะ
เออ
เออก็เห็นอยู่ก็เห็นไหมอ่ะเออไม่เห็นหรอกมั้งนี่ไง
ไหนอะผมนี่ไง
ก็นี่ไง
จะเอาออกไหมเนี่ย
ไม่ออก
<laughs> ก็คือเก็บไว้อาทิตย์หนึ่ง
เออ
<laughs> บ้าออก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 
แล้วเราเลือกเองเลยไหมพวกลายอะไร
มา
ไม่ครับเขาจัดมาให้แล้ว
เขาจัดให้เขาจัดมาให้แล้วว่าแบบคนไหนเหมาะกับชุดแบบไหนอะไรเงี้ยครับผมประมาณนั้น
อ่า
งานถามถึงงานแสดงกันบ้างค่ะตอนนี้มีผลงานอะไรให้แฟนๆได้รอติดตาม
ก็จริงๆอ่ะมันมีผลงานที่เราจะได้เล่นด้วยกันอยู่ครับแต่ก็
ยัง
ยังปิดเป็นความลับอยู่นะเออเปิดเป็นความไม่ได้ครับน่าจะเร็วๆนี้เนาะน่าจะได้รู้ครับ
เปิดเผยไม่ได้ยังเปิดเผยไม่ได้แล้วกันครับผม ใช่เดี๋ยวก็รู้แล้วครับไม่นานไม่นานไม่นานเกินรอ
ใช่ น่าจะประมาณ2-3 เดือนครับเขาน่าจะประกาศ
ครับ
ก็คือเล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกันครับเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
spoil ได้ไหมว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนเออเป็นแนวแบบ
spoil เหรอ
จริงๆเราคิดว่า
ไหน
ทุกคนไม่น่าจะแบบ
ไม่น่าจะรู้
เออไม่น่าจะรู้แล้วก็อาจไม่อาจจะไม่ได้คาดหวังถึงอะไร
รอดีกว่ารอเซอร์ไพรส์ดีกว่านะครับ
เพราะมันเป็นโปรเจกต์ค่อนข้าง
ยิ่งใหญ่อะไรหรือเปล่าอ่ะ <laughs> เราคิดว่าใหญ่ปะใหญ่แหละ
ใหญ่อยู่ครับ ก็ใหญ่แหละเออครับ
ครับผม
มีบินไปญี่ปุ่นบ่อยอ่ะเป็นโปรเจกต์แบบ
นี่ไง
เออ
จะมีไป
อ๋อ
ดินเนอร์ sit down dinner แฟนๆด้วยเหรอ
อันนี้เป็นส่วนตัวอันนี้ก็เป็นแบบว่าแฟนแฟนเป็น fan meet dinner show กับแฟนๆที่ญี่ปุ่นครับ
เออ ครับผมมากินข้าวเขาบ่อยแล้วไงก็เลยปล่อยเขาไปกินกับแฟนๆได้
อ่า
อ่ะแล้วทำไมเราไม่ได้ไปด้วยอ่ะ
เขาไม่ชวน
เออ
ไม่ชวน
รอบหน้านะเดี๋ยวรอบหน้าชวนไปกินข้าวที่ญี่ปุ่น
เขาไม่ชวน
ก็ต้องมีที่พิเศษ
เออรอก่อนรออันเดี๋ยวอาจจะมีแหละต้องมีแหละเราไปญี่ปุ่นบ่อยขนาดนี้
เออ ถ้าเกิดว่าปีนี้มันมีซีรีส์ on อะไรเงี้ยอาจจะแบบ
ครับ
ได้มีโอกาสเนาะเผื่อเขามีแบบไปขาย
ใช่ ใช
fan meet ที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
่
อ่ะแล้วโปรเจกต์ใหม่ที่จะมีอะค่ะมันจะมีไปที่ญี่ปุ่น
ไม่ชัวร์เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันครับแต่ก็คิดว่าอาจจะมี
ชัวร์
on ที่ญี่ปุ่นด้วยแหละเพราะเราก็มีฐานแฟนคลับของที่ญี่ปุ่นด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมี
ครับ
Make a Wish Season 2เนาะแล้วก็ทำนองในฮาราซึ่งก็จะเป็นโปรเจกต์ของวากะครีเอทีฟซึ่งเราก็เล่นด้วยกัน
ครับ
อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเป็นการ ต่อยอด
ที่ญี่ปุ่น
ไปด้วยใช่
อ่ะใกล้วัน
วะ
วาเลนไทน์
<chuckles> ครับวาเลนไทน์ครับ
จะมีความพิเศษอะไรให้แฟนๆได้แบบตามดูในโซเชียลไหมคะ
คือ
ทำงาน
ผมทำงานวาเลนไทน์ผมทำงานผมบินไปทำงานที่ไต้หวันนะฮะ
เออ เอาเหรอ
ใช่ก็เลยอาจ จะไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอกวาเลนไทน์แต่ว่าเดี๋ยวโทรมา
เอ้ยอยู่ด้วยกันเหรอ
วิดีโอ
มีไลฟ์ข้ามประเทศ
อ๋อไอ้นี่หรือเปล่าเขาแอบ
<laughs> อะ
หรือเปล่า
เซอร์ไพรส์เดี๋ยวเขาจะแอบเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ผมจะบินกลับมาจากไต้หวันเลย
เออเอ
เออ
หยอกหยอกหยอกเนี่ยพูดไปเนี่ยเป็น
ะ
digital footprint เนี่ย
<laughs> สิ่งที่พูดออกมามันจะหลุดบันทึก
ขอของขวัญ
จริงจริงจริง
ไว้หมด
ด้วย
เดี๋ยวผมจะให้ข้อความมันบินกลับมาแล้วกัน
อ่าเออเออ
เนาะอะไรอย่างเงี้ยเออ
กี่ปีแล้วที่อยู่ด้วยกัน
เฮ้ยยี่บ้าไม่เคยอยู่ด้วยกันเลย
ที่ทำงานร่วมกันมา
<laughs>
เออ
ประมาณ
เออ
2 ปี
สองสามปี
2-3 ปี2-3 ปีถ้ารวมถ่ายทำรวมอะไรก็ประมาณน่าจะเกือบ3
สองสามปีได้
ปีครับ
สาม ก็ถือว่าไวอยู่แต่ว่าความสนิทมันแบบอยู่ดีมันก็
ไวมาก
พุ่งขึ้นสูงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ๆบ้าบอเหมือนกันครับ
อะไรมันคือความเข้ากันของทั้งคู่ที่มันทำให้แบบเออมันเดินทางมาด้วยกัน
คือความไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างคล้ายกันแล้วก็ความเรียบง่ายอะไรเงี้ยอย่างพี่ยูเขาจะเป็นคนอะไรก็ได้แล้วเขาก็จะ treat เราเหมือนกับแบบ
ครับ น้อง
เออเป็นน้องอะไรเงี้ยแล้วเวลาเขาก็จะเอาตามอกตามใจเราอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
ใช่แล้วก็ ชอบถ่ายรูปด้วยกันอะไรเงี้ยชอบถ่ายรูปเหมือนใช่ด้วยกันเนี่ยใช่ถ่าย
เออ
อ๋อไลฟ์สไตล์เหมือนกัน
รูปเหมือนกันใช่ชอบกินกาแฟชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมชอบเที่ยว
การใช่ ชอบเที่ยวละลาก็เหมือนกันอะไร
มันก็เลยเหมือนคุยกันได้ในหลายๆเรื่องชอบเล่นเกมเหมือนกันอะไร
ครับ เออ
เออ
อย่างเงี้ยครับอืม
ตายแล้วมีอะไรที่เหมือนกันมากๆเลย
เหมือนกันมากๆเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
สุดท้ายมีอะไรอยากบอกฝากบอกแฟนๆไหมคะ
ครับก็ปีนี้นะครับไม่ต้องห่วงน่าจะได้หายคิดถึงพวกเราทั้งสองคนแน่นอนนะครับก็
มี <chuckles> ครับ
ต้องรอเนาะเขาประกาศแล้วก็จะมีโปรเจกต์อะไรที่จะให้ทุกคนได้รอก็ฝากด้วยครับ
รอเขาประกาศแล้วกันใช่ใช่ ครับผมไงก็ฝากยูโดฟลุ้คไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับผมก็รับรองว่ามีกิจกรรมต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมครับผมไว้เจอกันฮะขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
โอเคครับ